สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ชายที่ผมนะครับพี่
ครับผมได้ยินครับ
โอเคครับนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตัวรายการก่อนนะครับพี่
ครับผมได้ครับ
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติและพี่ๆชาว CSI ทุกๆท่านนะครับผมอาร์มธิวัฒน์ ธิติพัฒน์วันนี้จะมารับหน้าที่ดำเนินรายการ CSI Live ในค่ำคืนนี้นะครับในคืนนี้เราก็จะพบกับคุณชายมโนภาสนะครับอดีตนายกสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าไทย VI นะครับกับหัวข้อที่มีชื่อว่าทางสายกลางกับการลงทุนนะครับถ้าพี่ชายพร้อมแล้วขอเรียนเชิญพี่ชายบรรยายได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่านนะครับที่ฟังอยู่ทางออนไลน์นะครับก็วันนี้ ก็เป็นเกียรตินะครับที่ทาง CSI ก็ได้เชิญมานะครับพูดเรื่องทางสายกลางกับการลงทุนนะครับ วันนี้ก็ได้เตรียมสไลด์มานะครับก็มีเวลาสักประมาณ1ชั่วโมงนะครับนับจากนี้เราก็จะบรรยายกันสักประมาณ50นาทีนะครับ แล้วก็อาจจะมีเวลาสัก10นาทีเผื่อใครจะมีคำถามอะไรนะครับเรื่องทางสายกลางในการลงทุนนะครับว่าทำไมนักลงทุนถึงควรจะเดินในทางสายกลาง นะครับเรามาดูกันนะครับว่าเนื้อหามียังไงบ้างนะครับในการบรรยายนี้นะครับขอเชิญสไลด์ถัดไปนะครับ จะเห็นว่าจริงๆแล้วตั้งปีที่ผ่านมานะครับ2020เนี่ยเรามีวิกฤตโควิดนะครับในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยตลาดหุ้นทั้งโลกเนี่ยลงกันถล่มทลายนะครับแต่นักลงทุนเนี่ยถ้าเกิดใครได้เข้าตลาดในช่วงสักเดือนเมษานะครับ จนถือหุ้นจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยหลายคนผมคิดว่าคงจะได้ใจมากเลยคือคิดว่าโห อันนี้ก็คือถืออย่างเดียวนะครับ buy and hold นะครับถ้าใครลงทุนที่สหรัฐอเมริกานะครับหุ้นหลายๆตัวในสหรัฐอเมริกานี่ขึ้นมาหลายเท่าเลยนะครับตลาดหุ้นไทยก็ขึ้นไปขึ้นมานี่ก็อยู่ จริงๆช่วงก่อนปีใหม่ช่วงปีใหม่เนี่ยก็ใกล้ๆก่อนที่จะมีโควิดระบาดรอบ2เนี่ยตลาดหุ้นไทยก็ขึ้นไปถึง 1,500 กว่าจุดแล้วนะครับอันนี้ก็มีเยอะถดถอยลงมาบ้างนะครับ เราจะเห็นว่าตั้งแต่บอททอมไปนะครับช่วงมีนาปีที่แล้วเนี่ย นักลงทุนรายย่อยนะครับหลายๆคนที่เข้าตลาดเนี่ย ไม่ว่าไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะครับตอนนี้ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนักลงทุนรายย่อยเนี่ยก็มีความรู้สึกฮึกเหิมเป็นอย่างมากนะครับถ้าเราดูการซื้อขายในประเทศไทยเราก็จะเห็นว่า ต่างชาติขายบางทีกองทุนขายนะครับนักลงทุนรายย่อยนะครับ retail investor ก็จะเป็นฝ่ายเข้าไปรับอยู่ตลอดนะครับ จริงๆเรื่องพวกนี้มันก็มีกลไกมาจากหลายอย่างนะครับอย่างหนึ่งก็คือว่าดอกเบี้ยในระบบซึ่งอยู่ในระบบในระดับที่มันต่ำมากๆนะครับตอนนี้ พันธบัตร10 ปีในสหรัฐอเมริกานะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1.1% นะครับในตลาดรองนะครับของไทยก็อยู่ที่ประมาณ 1.2% นี่พันธบัตร10 ปีนะครับในขณะที่เงินปันผลในตลาดหุ้นไทยผมคิดว่าโดยเฉลี่ยน่าจะอยู่สักประมาณ 3% นะครับ ซึ่งยังไงก็ยังสูงกว่า พันธบัตร10 ปีนะครับมากกว่า1เท่านะครับ อีกทั้งสภาพคล่องในระบบก็ยังอยู่ในระดับที่สูงมากนะครับถ้าไปดูปริมาณเงินสดในธนาคารนะครับในประเทศไทยนะครับเราจะเห็นว่าปริมาณเงินสดเนี่ย ยังอยู่ในระดับ หลายล้านล้านบาทนะครับขออภัยที่อาจจะจำตัวเลขไม่ได้แน่นอนนะครับในสหรัฐอเมริกาก็เหมือนกันครับปริมาณเงินสดนะครับหรือสินทรัพย์ที่เทียบเท่าเงินสดในสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงมากเป็นประวัติการณ์นะฮะอาจจะมีย่อลงมาบ้างจากระดับสูงสุดแต่นับว่าถ้าเทียบกันในอดีตเนี่ยสภาพคล่องในระบบในสหรัฐอเมริกาในประเทศไทย อยู่ที่สูงมากจริงๆก็ไม่ใช่เฉพาะในสหรัฐอเมริกาหรือไทยอย่างเดียวทั่วโลกเหมือนกันหมดครับยุโรปก็สูงญี่ปุ่นก็สูงนะครับทำไมเป็นเช่นนี้ครับ คือคนมีเงิน ไม่กล้าใช้ นะครับบริษัทนะครับกำไรได้มาบริษัทใหญ่ๆนะครับที่ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับไม่กล้าลงทุนนะครับ เงินก็อยู่กันเต็มธนาคารนะครับไม่มีใครกล้ากู้เอาไปลงทุนใดๆนะครับ ก็เป็นผลเกิดให้ ก็เอาเงินนี้ มาเก็งกำไรกันนะครับ <laughs> ซึ่งอันนี้เป็นธรรมดานะครับก็ รายย่อยหลายๆคนที่เข้ามาในตลาดนะครับช่วงนี้ก็ผมอยากจะเรียนไว้นิดหนึ่งนะครับคือเป็นช่วงที่ตลาดเนี่ย มีสภาพคล่องสูงมากนะครับถ้าว่ากันตามตรงก็ถ้าอ่าน research ของฝรั่งนะครับเขาก็จะบอกเลยว่าสภาพนี้ เหมาะกับการเล่นหุ้นนะครับ แต่ทีนี้หลายๆท่านอาจจะเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้ตระหนักเรื่องสภาพคล่องเท่าไหร่นะครับอาจจะคิดว่ามันเป็นเพราะอย่างนู้นอย่างนี้บ้างนะครับเป็นเพราะเรื่องปัจจัยพื้นฐานของบริษัทบ้างเป็นเพราะ ฝีมือของเราบ้างเป็นเพราะอะไรบ้างก็ตามนะครับแต่ก็ขอเรียนว่ายังไงก็สภาพคล่องในระบบในระดับสูงเนี่ยมีส่วนช่วยอย่างมากนะครับให้การลงทุนในหุ้นเนี่ย เป็นไปได้อย่างรื่นไหลนะครับเรียกว่าในตลาดสหรัฐอเมริกาเนี่ย มีส่วนใหญ่มีแต่คนลองทั้งนั้นนะฮะตอนนี้ปริมาณคนที่ช็อตหุ้นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยถดถอยลงไปมากนะครับ งั้นตอนนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่นักลงทุนทั้งหลายนะครับรายย่อยทั้งหลายเนี่ยจะเริ่มฮึกเหิมนะครับผมก็ขอพูดถึง เหตุการณ์บับเบิ้ลนะครับในอดีตเพื่อที่จะ ย้ำเตือนให้ทุกท่านทั้งหลายได้ตระหนักไว้นิดนึงเราจะได้ไม่ชะล่าใจนะครับผมไม่ได้หมายความว่าบับเบิ้ลทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะหยุดลงในเร็ววันนี้นะครับมันก็ผมคิดว่าโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันยังคงไปต่อได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับดังนั้นเรา enjoy จังหวะนี้ได้นะครับแต่ก็ขอให้ระมัดระวังไปนิดนึงเผื่อสถานการณ์ด้านสภาพคล่องทั้งหลายในระบบจะเปลี่ยนไปนะครับขอสไลด์ถัดไปเลยครับ ครับสไลด์นี้นะครับแสดงให้เห็นเราเห็นถึงนะครับปริมาณเงิน นะครับที่ Federal Reserve ของสหรัฐอเมริกานะครับใช้ในการซื้อสินทรัพย์นะครับตั้งแต่ปี 2008 เรื่อยมานะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าเฟดเนี่ย พิมพ์เงินมาซื้อสินทรัพย์นะครับ <laughs> ว่ามันมากมายขนาดไหนนะครับเราจะเห็นว่าปริมาณเงินที่เฟดอัดฉีดมาเนี่ยไม่มีลดน้อยลงเลยนะครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ7 trillion นะฮะล้านล้าน US นะครับ7 trillion US ดอลลาร์นะครับท่านจะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันกระโดดเยอะๆเนี่ยช่วงปี 2020 เนี่ยจาก 4 ไปเป็น 7 เนี่ยก็เพราะวิกฤตโควิดเนี่ยแหละครับที่เฟดอัดฉีดเงินมหาศาลนะครับเราจะเห็นว่าในช่วงซับไพรม์เนี่ยเฟดเนี่ยอัดเงินมากกว่าปกตินะครับขึ้นไปแค่ประมาณ 1 กว่า trillion เท่านั้นเองนะฮะแต่พอวิกฤตโควิดเนี่ยเฟดอัดขึ้นไปมากกว่านั้นนะครับมากกว่านั้นหลายเท่านะครับจาก 4 ไปเป็น 7 นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้สภาพคล่องก็เลยท่วมระบบนะครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะเฟดอัดฉีดเงินเข้าซื้อสินทรัพย์นะครับเราจะเห็นว่า ตอนวิกฤตโควิดปีที่แล้วเนี่ยเฟดประกาศนะครับนอกจากจะซื้อพันธบัตรนะครับนอกจากซื้อตราสารหนี้เอกชนในระดับ Triple A ระดับ Triple B plus นะครับซึ่งเป็น investment grade นะครับ เฟดประกาศลงมาซื้อแม้กระทั่งจังบอนนะครับดังนั้นเงินที่ออกมาจากเฟดเนี่ยเรียกว่ามาซื้อสินทรัพย์ทุกอย่างนะครับตราสารหนี้ทั้งหลายใครมีปัญหาหนี้สินเฟดรับซื้อนะครับมันก็ทำให้สภาพคล่องในระบบก็เลยดำเนินต่อไปได้นะครับอันนี้เป็นตัวที่ให้กราฟนี้แสดงให้ท่านเห็นว่าสภาพคล่องในระบบนั้นมันอยู่สูงมากมายมาตลอดนะครับมากกว่าในอดีตนะครับยิ่งมีวิกฤตยิ่งอัดเงินเข้าไปนะครับมันก็เลยยังอยู่ได้ทุกวันนี้ครับสไลด์ต่อไปครับ นอกจากเฟดจะอัดเงินแล้วนะครับเรามาดูนะครับอันนี้พอดีผมไม่มี Data ของประเทศไทยนะครับผมมี Data ของที่อเมริกานะครับ ว่าการใช้ Margin ในการซื้อหุ้นสหรัฐเนี่ยเป็นยังไงนะฮะท่านเห็นไหมครับในชาร์ตนี้นะครับเส้นสีแดงนะครับสีแดงนะครับเป็นระดับ Margin Loan นะครับ สีน้ำเงินคือดัชนี S&P 500 นะครับท่านจะเห็นว่ามันล้อกันไปนะฮะเมื่อ margin debt มากขึ้นดัชนีก็สูงขึ้นด้วยนะครับในทิศทางเดียวกันนะฮะ กับอีกตารางหนึ่งนะครับทางด้านล่างนะครับที่เขียนว่า US Margin Loan Rate นะครับอันนี้ผมจะให้ท่านดูว่าดอกเบี้ย Margin นะครับตอนนี้ บางโบรกนะครับเป็นโบรกเกอร์ออนไลน์นะฮะ Interactive Broker นะครับ ถ้าใครกู้เงินครับ Interactive Broker 3.5 ล้านเหรียญสหรัฐขึ้นไปจ่ายดอกเบี้ย 0.86% เท่านั้นเองนะฮะ 1.5 ล้านเหรียญจ่ายดอกเบี้ย 1.01% นะครับท่านเห็นว่าดอกเบี้ยต่ำมาก นะครับดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ย Margin Loan ประมาณดอกเบี้ยเงินฝากในเมืองไทยนะฮะดูแล้วมันจูงใจนะครับให้หลายๆคนกู้เอามาซื้อหุ้นนะครับซึ่งหุ้นสหรัฐบางตัวนี้ก็เงินปันผลก็ระดับ 2-3% ก็มี นะฮะ 4-5% ก็มีนะครับหุ้นที่เป็นเทคโนโลยีนะครับที่ prospect ดีๆเลยนะฮะทำเขียนเป็นซอฟต์แวร์เป็นอะไรปันผลสัก 1.5% 2% ก็มีนะครับถ้าท่านไปกู้มาเนี่ย 0.86 แค่เงินปันผลนี่ก็ cover ดอกเบี้ยแล้วเอ๊ะ แล้วหุ้นเองก็ดูจะเหมือนจะมี upside earning ก็น่าจะโตต่อไปนะครับจะเห็นว่ามันดูจูงใจมากนะครับให้คนเราก็กู้เงินกันออกมาเล่นหุ้นกันนะครับดังนั้นช่วงนี้จังหวะนี้เราเห็นว่าโหสภาพคล่องสูงนะครับทุกคนต่างพร้อมเพรียงกันนะครับสนใจมาลงทุนในหุ้นนะครับมันก็เป็นเหตุให้ดัชนีพุ่งสูงขึ้นไปนะครับอย่างตอนนี้ NASDAQ ก็อยู่ประมาณสัก 13,000 จุดนะครับก็ขึ้นมาจากช่วง .com bubble พอสมควรนะฮะเดี๋ยวเราจะมีกราฟให้ดูกันนะครับขอสไลด์ถัดไปด้วยครับ อันนี้เป็นชาร์ตที่ขอย้อนอดีตนิดหนึ่งนะฮะให้เราเห็นว่า bubble ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ย อันนี้คือชาร์ตราคาทิวลิปนะฮะสมัยถ้าท่านเคยได้ยินนะครับที่เขาเรียกว่า tulip mania นะครับคือราคาดอกทิวลิปเนี่ยเกิดการเก็งกำไรขึ้นนะครับที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับในนี่มันประมาณสักเกือบ400 ปีมาแล้วนะฮะ ก็ช่วงที่เกิดขึ้นเนี่ยประมาณปี 1633 ถึงปี 1637 นะครับประมาณนี้กินเวลาสัก 3-4 ปีราคาดอกทิวลิปเนี่ยขึ้นจากประมาณสัก5เหรียญเนเธอร์แลนด์ตอนนั้นนะครับ5เหรียญนะครับขึ้นไปประมาณสัก200เหรียญก็คือขึ้นไปประมาณสัก40เท่านะฮะกินเวลาสักประมาณ4ปีนะครับ ที่ฟอร์มตัวตั้งแต่ฐานท่านจะเห็นว่าเห็นไหมฮะในชาร์ตนี้ก็คือฟอร์มตัวฐานนะครับแล้วค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะครับแล้วก็มา peak สุดประมาณปี 1636 นะครับจากปี 1633 มา peak ตอน 1636 กินเวลา 3 ปีครับขึ้นไป peak หลังจากนั้นก็ร่วงตกลงมาเหมือนเดิมนะฮะในปี 1637 นะครับ ชาร์ตนี้เนี่ยก็มีคนเข้าไปใส่รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเขาบอกว่าช่วงแรกนะครับ ลักษณะการเกิด bubble เนี่ยช่วงแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่ Smart Money เข้าไป Smart Money คือใครครับคือคนที่อาจจะอยู่ในวงการทิวลิปนะครับคนที่เป็นนักลงทุนที่เก่งกาจนะครับพวกเนี้ย ก็บอกว่าเฮ้ยเห็นแล้วว่า มันมี demand ดอกทิวลิปเพิ่มมากขึ้นนะครับเขาก็เลยซื้อเก็บไว้นะครับซื้อหน่อซื้ออะไรเก็บไว้อ่ะสักต่อมานะครับก็มีระดับกองทุนเข้ามาเริ่มเล่นนะครับเพื่อเห็นสัญญาณแล้วนะครับมีคนวิเคราะห์มีคนเขียน paper ออกมานะครับพอผ่านไปสักปีหนึ่ง สาธารณชนเป็นวงกว้างแล้วคือคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับดอกทิวลิปเลยคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการลงทุนเลยรู้แต่ว่าราคามันเริ่มพุ่งแล้วก็เอาเงินมาลงกันสนุกสนานนะครับมันก็สามารถทำให้สินทรัพย์ที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดานี้ราคาพุ่งขึ้นไปเป็นจรวดนะครับนี่ลองคิดดูนะครับ ดอกทิวลิปเนี่ยใช้เวลาที่ขึ้นจาก5เหรียญขึ้นไปเป็น200เนี่ย40เท่า สินทรัพย์นะครับที่ราคาเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้นะครับผลสุดท้ายก็ยืนอยู่ได้ไม่นานนะครับแล้วก็ drop ลงนะครับงั้นเราต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับเวลา bubble เนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็แตกแล้วเกิดขึ้นใหม่แล้วก็แตกแล้วเกิดขึ้นใหม่แล้วก็แตกนะครับมันไม่ใช่ว่า bubble เนี่ยถ้า เราเข้าใจ จังหวะเราเข้าใจพลวัตของมันเนี่ย เราก็อาจจะสามารถทำกำไรได้ดีก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าบางทีมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ ขอสไลด์ต่อไปด้วยครับ อันนี้ก็คือผ่านมานะครับจาก Tulip Bubble ผ่านมาอีก 400 ปีนะครับผมก็ขอยกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Tech Bubble นะครับซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1995 นะครับจนถึงปี 2002 ท่านเห็นว่าเมื่อมีการฟอร์มตัวคล้ายๆกันนะครับในปี 1995-96 นะครับอินเทอร์เน็ตก็เริ่มแพร่หลายมากขึ้นนะครับมีคนเริ่มเล็งเห็นแล้วว่า หุ้นเทคโนโลยีทั้งหลายในสหรัฐอเมริกาในยุคนั้นนะครับซึ่ง Amazon นะครับ Yahoo Microsoft นะครับอย่างนี้นะครับมีโอกาสที่จะเป็น พวก Big Company ในอนาคตนะครับก็เข้ามาซื้อเก็บไว้จะเห็นว่าราคาเนี่ยฟอร์มตัวค่อยๆขยับตั้งแต่ปี 95 มา 96 97 98 99 พอ 99 เท่านั้นแหละครับจาก 99 ถึง 2,000 เนี่ยราคามันพุ่งนะครับ แบบถล่มทลายเลยขึ้นจากประมาณสัก 1,300 1,400 นะครับขึ้นไป 4,800 นะครับขึ้นไปอีกประมาณสัก 2 เท่าจากของเดิมนะครับ ท่านจะเห็นว่ามันคล้ายๆกับกราฟไอ้ Tulip Mania ในชาร์ตก่อนหน้านี้เลยนะครับลักษณะของการเกิด bubble คล้ายๆกันเสร็จแล้ว bubble ก็แตกนะครับ แล้วก็ตกลงมานะครับจนราคาในปีสักประมาณ 2002 เนี่ยมันก็อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับปี 1998 นะครับ เวลาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยหลายๆคนนะครับที่ลงทุนในหุ้นเนี่ย ช่วงแรกๆจะได้กำไรทั้งนั้นนะครับช่วงแรกๆก็จะได้กำไร แต่น้อยคนนะครับที่จะได้ถือเงินสดออกมาจริงๆนะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่าทำไม ขอสไลด์ต่อไปด้วยครับ เขาก็มีการอธิบายนะครับโดยใช้เขาเรียกว่า emotional cycle of investor นะครับ วัฏจักรอารมณ์ของนักลงทุนหลายๆคนอาจจะเคยเห็นชาร์ตนี้กันบ้างนะครับ เราจะเห็นว่าเราจะเริ่มลงทุนด้วยมุมมองในแง่ดีด้วยความหวังนะครับ ชาร์ตนี้จะเริ่มตั้งแต่ optimism นะครับมองโลกในแง่ดีนะครับพอเราเข้าไปในช่วง bubble ก่อตัวเนี่ยอย่างตอนนี้ บิตคอยน์ ก็มีลักษณะคล้ายๆกันในลักษณะนี้นะครับ Tech Stock บางตัวในสหรัฐอเมริกาก็คล้ายๆกันในลักษณะนี้นะครับ พอเริ่มจาก optimism เนี่ยพอเราลงทุนไปแล้วรู้สึกโห หุ้นนี่มันดีจริงๆนะมันขึ้นทุกวันเลยนะ <laughs> เมื่อทำงานมันไม่ได้อย่างนี้นะครับแล้วก็โหเนี่ยขึ้นอีกขึ้นวันนี้เปิดมาขึ้น 10% พรุ่งนี้ขึ้น 5% ทุกวันนะครับ ตื่นเต้นรอตลาดจะเปิดนะครับ คือมันขึ้นทุกวันอย่างเงี้ยอารมณ์มันจะเริ่มไปพีคนะครับเสร็จแล้วพอบับเบิ้ลมันแตกอารมณ์เหล่านั้นมันก็ยืนอยู่ไม่ได้นะครับ พอเริ่มตกลงมาตลาดเริ่มมี correction นะครับเราก็เริ่มปฏิเสธนะครับว่าไม่จริงนะฮะตลาดเนี่ยเดี๋ยวมันลงมาบ้าง มันขึ้นมาขนาดนี้มันลงมาบ้างเดี๋ยวมันคงต้องไปต่อเราก็ยังจะไม่ขายนะครับเราก็ยังจะไม่ขาย ถือไว้สักพักหนึ่งลงต่อไปอีกนะครับทีนี้เริ่มกลัวนิดนึงแล้วเอ๊ะมันจะยังไงเลย ก็จะขายดีไหม จะขายออกไปดีไหมก็ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะอะไรฮะเพราะเราขายไปเราไม่มีความรู้ว่าเราจะไปซื้ออะไรต่อนะครับเราก็ไม่กล้าเพราะเดี๋ยวเกิดมันขึ้นไปเราก็กลัวอีกนะครับทั้งนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่านักลงทุนเนี่ย มันอยู่ในไซเคิลเนี้ยนะครับ เดี๋ยวกล้าเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวโลภเดี๋ยวกลัวมันอยู่กันแค่นี้แหละครับกลับไปกลับมา เดี๋ยวโลภโลภมากๆขึ้นไปมากๆก็ไม่กล้าขายพอตกลงมาก็กลัวอีกกลัวมันจะตกลงไปนะครับก็ถือหุ้นต่อนะครับมันก็อยู่ในวังวนลักษณะนี้นะครับเพราะอะไรฮะเพราะอะไร ผมคิดว่าส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยนะครับการลงทุนนี้ถ้าเราไม่มีความรู้นะครับ เราจะใช้อารมณ์อย่างเดียวครับในการลงทุน เพราะเราไม่มีความรู้เลยครับว่ามันขึ้นไปเพราะอะไร อะไรเป็นเหตุจูงใจให้คนเข้ามาซื้อนะครับทำไมสินทรัพย์เนี่ยซึ่งไม่ได้ทำอะไรเลย เขาเรียกว่าไม่มี productivity อะไรเลยทำไมถึงขึ้นราคาถึงเปลี่ยนแปลงได้ 100% ถ้าเราลองคิดดูนะครับสินทรัพย์ทั้งหลายในโลกเนี่ย เราไม่พูดถึงหุ้นนะเราลองไปดูนะครับราคาทีวี ราคากระเป๋า หรือวิตตองก็ได้ราคานาฬิกาปาเต้ฟิลิปนะครับ เอาของที่แบบดูหรูหรารถยนต์นะฮะหรือว่าบ้านคอนโดในทำเลที่ดีที่เป็น ทำเลตากอากาศยอดนิยมนะครับ ถ้าลองนึกดูนะครับสินทรัพย์ หลักๆเนี่ยมันมีอะไรไหม ครับที่ ปีหนึ่งมันจะขึ้น 100% เนี่ย มันแทบจะไม่มีเลยนะครับมันแทบจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่สินทรัพย์อะไรก็ตามเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงของราคาในระดับ 100% 200% ขึ้นไปเนี่ย เราต้อง เอะใจนิดนึงนะครับผมไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้มันเป็นไปได้แต่เราต้องหาเหตุผลนะครับอย่างหุ้นบางตัวเนี่ยทำไมอยู่ดีๆมันถึงขึ้นได้ 100% 200% บางทีมันมีเหตุผลอยู่นะครับแต่บางทีของดีกับของไม่ดีเนี่ย มันดูใกล้เคียงกัน ของดีที่มันขึ้นได้ 100% 200% เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งอย่างผมขอยกตัวอย่างนะครับบริษัทมีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย นะครับอย่างเช่นเปลี่ยนจากการค้าขายหน้าร้านบอกขายหน้าร้านทิ้งหมดเลยแล้วเอาเงินไปทุ่มทำออนไลน์อย่างเดียว แล้วจนคนสร้างฐานลูกค้าออนไลน์ได้มากมาย นะครับอันนี้ก็มีโอกาสนะครับหรือว่าบริษัท ยาที่สหรัฐอเมริกาบางบริษัทนะครับอยู่ดีๆคิดวัคซีนรักษาโรคเบาหวานได้แก้พันธุกรรมได้อย่างเงี้ยโอ้โหมันเป็นการเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือ นะครับ แต่มันมีบางบริษัทครับซึ่งมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ทุกอย่างเหมือนเดิมผู้บริหารก็เหมือนเดิมนโยบายอะไรก็เหมือนเดิม บริหารก็แบบเดิมๆไม่ได้มีอะไรดีขึ้นแต่มีแต่ราคาเท่านั้นแหละครับที่อยู่ดีพุ่งไป 100 200% เขาต้องการให้นักลงทุนเนี่ย มีความสนใจทำยังไงครับสิ่งที่จะทำให้นักลงทุนสนใจง่ายที่สุดก็คือสร้างราคาเรียกแขก นะครับจะทำให้นักลงทุนสนใจเพราะงั้นถ้าเราเป็นนักลงทุนนี้เราต้องอย่าพยายามหลีกเลี่ยงนะครับการใช้อารมณ์ในการลงทุนพยายามหาข้อมูลนะครับไม่ว่าท่านจะลงทุนแนวกราฟแนวโมเมนตัมแนวไหนนะครับพยายามศึกษานิดนึงนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของบริษัทเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมไม่เถียงเลยครับว่าการใช้กราฟมาช่วยในการลงทุนก็มีส่วนช่วยได้นะครับแต่พอดูกราฟแล้วก็มาหาข้อมูลพื้นฐานก็ ช่วยให้ท่านมั่นใจมากขึ้นนะครับผมว่าหรือนักลงทุนแนวพื้นฐานเนี่ยผมคิดว่าบางคนเนี่ยเวลาเขาหาหุ้นเนี่ยเขาก็ดูกราฟไหนทรงดีแล้วเขาก็มาดูว่าเอ๊ะทรงมันแบบนี้มันต้องมีสตอรี่ดีดีอยู่ข้างในเขาก็ไปอ่าน เรื่องแนวพื้นฐานต่อว่าเอ๊ะกราฟแบบนี้มันต้องมีเรื่อง ไปศึกษาไปหาอ่านข่าวเพิ่มเติมว่ามีอะไรดี นี่ช่วยกันให้มันเสริมกันนะครับถ้าเราไม่มีข้อมูลอะไรเลยเราจะใช้แต่อารมณ์ครับเราจะมีแต่ความโลภกับความกลัวสลับไปสลับมา แล้วเราก็ตกเป็นเหยื่อเหมือนเดิมครับสไลด์ถัดไปได้ครับ ท่านจะเห็นว่าสองขั้วของอารมณ์นักลงทุนก็เป็นลักษณะนี้นะครับแบ่งไปด้วยทางขวามือนะครับตอนที่มันเป็นขาขึ้นเราก็จะเต็มไปด้วยความโลภพอมันลงเราก็เต็มไปด้วยความกลัวนะครับสรุปว่าเล่นหุ้นตลอดมานะครับถ้าเราไม่มีความรู้เราก็จะเต็มไปด้วยอารมณ์นะครับแล้วเราจะรู้สึกว่าโหเล่นหุ้นเนี่ยมันไม่มีความสุขอะซะเลยมันเครียด ขึ้นก็เครียดนะ <laughs> ลงก็เครียดไม่รู้จะทำไงนะครับมันดูไม่สบายเลยนะครับเดี๋ยวก็หงุดหงิดใส่ ครอบครัวที่บ้านนะครับขึ้นก็แบบ เอายังไงดีจะขายดีไหมขายก็ขายกลัวเดี๋ยวมันจะขึ้นต่ออ่ะเวลามันลงก็จะคัดลอสไหมหรือจะถือต่อดีนะครับ สไลด์ต่อไปเลยครับ ทำไมนักลงทุนมือใหม่ส่วนใหญ่ถึงกลับบ้านมือเปล่านะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับคนเล่นหุ้นเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าไม่เคยกำไรนะส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็เคยกันกำไรขึ้นมานะครับ แต่มันทำไมมันถึงสร้างความมั่งคั่งไม่ได้สักทีนะครับ บางทีเราอาจจะลืมไปนะครับว่าการลงทุนเนี่ยมันเป็นเกมในระยะยาวนะครับ ไม่ใช่เกมแบบตีหัวเข้าบ้านนะครับ บางทีเรามองสั้นไปหรือเปล่าบางทีเราต้องการที่จะชนะในระยะสั้น จนลืมผลในระยะยาวไปหรือเปล่านะครับ สไลด์ต่อไปเลยครับ ฉะนั้น เราต้องแยกให้ออกนะครับระหว่างการเป็นนักลงทุนกับนักพนัน ผม ไม่ได้ต่อต้านนะครับผมเชื่อว่านักลงทุนหลายๆท่านก็จะมีความเป็นนักพนันในตัวอยู่นิดๆนะครับเพราะการที่เราเป็นนักลงทุนเนี่ยคือเราเชื่อว่าในอนาคตของบริษัทเนี่ย มันต้องมีแนวโน้มที่ดีขึ้น เราถึงลงทุนมันก็เป็นการเสี่ยงในระดับหนึ่ง แต่เป็นการเสี่ยงด้วยความรู้นะครับมีข้อมูลพื้นฐานความเสี่ยงที่อาศัยข้อมูลในการตัดสินใจนะครับแต่การเป็นนักพนันเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้ใช้ข้อมูลอะไรมากมายนะครับใช้ดวงใช้โชคชะตาซะส่วนใหญ่นะครับแต่ก็อาจจะมีนักพนันหลายๆท่านนะครับที่เป็นนักพนันที่มืออาชีพนะครับที่เขาใช้หลักสถิตินะครับพวกนี้เวลาเขาไปคาสิโนเนี่ยเขาจะมีการจดสถิติเลยครับสมมติไปเล่นรูเล็ตเนี่ยออกแดงไปแล้วกี่ครั้งออกดำไปแล้วกี่ครั้งออกคู่กี่ครั้งออกคี่กี่ครั้งเนี่ยก่อนเขาจะแทงเนี่ยเขาต้องไปดูก่อนนะครับโต๊ะนี้ออกอะไรบ้างนะครับก็ถึงแทง เดี๋ยวเห็นไหมครับแม้กระทั่งพนันเนี่ยก็ต้องมีหลักการเพราะฉะนั้นเราจะเป็นนักลงทุนเนี่ย เราก็ต้องมีหลักการในการลงทุนเช่นกันนะครับไม่งั้นเราจะหาความสุขในการลงทุนไม่ได้เลยเราจะโดนเหวี่ยงไปในทั้งอารมณ์โลภกับอารมณ์กลัวอยู่ตลอดเวลาสไลด์ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราลงทุนเนี่ยนะครับ